สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่างใหม่ครับอ่าวันนี้จะมารีวิวอ่าชุดอ่าชุดคิดหรือว่าชุดไม่ต้องคิดหรือว่าชุดตากาวนะครับอ่าเป็นสเต็ป ห้าสาม ไม่ชักวาล์วเดิมล่างเปิดนะครับ กล่อง remap อ่าชุดนี้ก็เกริ่นไว้หัวคลิปเลยก็คือ หนึ่งพันเฮ้ยโทษทีครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทไม่รวม ค่า remap นะครับ อ่า ก็คือว่าราคานี้คือประกอบให้ฟรีเลยสำหรับลูกค้าที่ว่ามาทำที่ร้านนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ก็ อ่า แชร์คลิปมาทางแชทเลยครับ บอกว่าผมดูคลิปมา อืม เดี๋ยวผมให้ราคานี้เลยครับ ประ- ประกอบให้ฟรีเลยนะครับ ประกอบให้ฟรีเลยละ ชุด ชุดคิด แปดพันห้าร้อย นะครับ อ่า ก็คือเป็น อ่า น้ำมันอะไรก็ได้ครับ อ่า ก็คือบอกได้เลยครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า ในชุดเดี๋ยวผมไล่ดูว่ามีอะไรบ้างครับ เอาแบบ อืม เอาให้ดูก่อน อ่ะ อืม โคตรคุ้มบอกเลยครับ อันดับแรกก็มีฝานะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเอาแบบของลูกค้าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเน้นแบบเน้นที่ร้านอ่ะ ถ้าว่าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดก็ส่งส่งมาสับได้ครับ ก็คือฝาเดิมนะครับ จิกเบ้า จิกเบ้า ไม่ได้ล้างใบนะ แล้วก็ อ่า เปิดพอร์ต อืม อ่า ผมให้ดูเลย อืม เปิดพอร์ต ไอ ดี เปิดพอร์ตไอเสียนะครับ อ่า ก็ไม่บอกนะครับว่าเท่าไหร่ อืม เนี่ยครับ แล้วก็ มีปอกนะครับ ไอเสื้อ เสื้อ พร้อมลูกเลยครับ ลูกหลบวาล์วให้ครับ คำนวณอัตราส่วนการอัดให้แล้วครับ อ่ะ จะ จะไปใส่รถกล่องเดิมกล่องเปิดก็ได้ แต่ในชุดคิดก็คือเป็นรถกล่องเปิดนะครับ อ่ะ อ่า อ่า ชุดนี้ก็ไล่ ไล่ อี แปดห้า ครับ อ่า ไล่ อี แปดห้า ได้นะครับ แล้วก็ไล่ เก้าห้า ได้ครับ ขึ้นอยู่กับหัวฉีดกับการที่ว่าเราจูนกล่องนะครับ หลบวาล์วเนี่ย ร้านผมอ่ะ หลบวาล์วแบบแม่นๆเลยครับ อัตราส่วนการอัดนี่แน่นครับ อ่า แล้วก็ผมให้แคมเป็น แคมตัวแข่งไปเลยครับ อ่า อ่า ยก หกจุดห้า นะครับ อ่า อ่า แคมสองร้อยหนึ่งเลยครับ อ่า แต่ว่านี้เอาไปวิ่งดันโลครับ เรา เราค่อยไล่สเตอร์ครับ อ่า ก็คือแคมตัวนี้จะทนอัตราส่วนการอัดได้อยู่ ที่ไม่เกิน สิบสามจุดเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ยก หกจุดห้า นะครับ แรงๆเลย ผม ผมให้ดูหัวแคมนิดนึง นิดเดียวนะครับ นิดเดียว อืม ก๊อปได้นะครับ ก๊อปสายตาได้ อืม ประมาณนี้อ่ะ แคมทางร้านครับ อ่ะ ก็แล้วก็มีอะไรอีก ก็มีลิ้นนะครับ ลิ้นเดิมควาน ยี่สิบแปด มิลนะครับ อ่ะ พอกกาวนะครับ แล้วก็รีเทนเนอร์ครับ รีเทนเนอร์เราก็ล้างให้เก็บงานเรียบร้อยละ แบบไล่เบาเลย สปริงวาล์วครับ สปริงวาล์วเบอร์หนึ่ง รองรับรอบเครื่องไม่เกิน หมื่นสองพัน ครับ ตัวนี้ผมจะปลดไว้ หมื่นสองพัน แต่ถ้าเป็นรถ สองร้อยหนึ่ง อ่ะ ผมจะให้สปริงวาล์วตัวในไปด้วยครับ ก็คือปลดรอบถึง หมื่นสี่พัน เลย อ่า และคอลีดเนี่ย หรือว่าคอยดีเนี่ย เราก็เปิดให้เรียบร้อยครับ อ่ะ ดูเอาเองครับว่าผมเปิดยังไง อ่าบางคนก็ถามอีกครับว่า อืมช่างแล้ว ได้ลูกสูบแล้วไม่ไม่มีกิ๊บแหวนเหรอครับมีให้ครบครับอ่ามีซีลหมกวาล์วอ่าหรือว่าซีลก้านวาล์วครับแล้วก็หัวฉีดครับ หัวฉีดก็เรามีให้เลือกครับมีให้เลือกว่าจะไล่น้ำมัน อี แปดห้า หรือ เก้าห้า หรือ อี ยี่สิบ ครับ น้ำมันเครื่องเราก็ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าแบบอ๋อแบบสเต็ปลูกค้าประกอบที่ร้านนะครับอืม แล้วก็มีอะไรอีก มีปากแตรครับปากแตรแบบทรงสั้นนะครับสำหรับรถเปิดรอบครับถ้ารถกล่องเดิมไม่แนะนำครับ แล้วก็มีอะไรอีก โซ่ครับโซ่เป็น Honda ครับข้างในเป็น ดี ไอ ดี ครับเป็นโซ่ซับเสียง อ่าแล้ว เนี่ย ไอ้บูทบูทฝาสูบเนี่ยเราต้องแถมให้ครับเพราะว่าส่วนมากมันจะบี้หมดเลยครับอืม เฟืองเจาะเฟืองเจาะซิ่งเราให้ไปนะครับอ่ะ แล้วก็เนี่ยที่ขาดไม่ได้ อืมลายน้ำตื้นเยอะ ปั๊มติ๊กเราใช้ปั๊มติ๊กเดิมนะครับแต่แต่เราต้องรู้ว่าเสียไหมครับแต่เราเปลี่ยนป้ากองให้นะครับป้ากอง อืมบูทแคมเราก็แถมให้ครับสายน้ำมันสปานโซ่ครับแล้วก็หัวเทียน อ่าแมกนัมของอิมพีเดียลอิมพีเดียมครับอ่าแบบเข็ม แล้วก็ล่างเปิดเนี่ยเราจะ เปลี่ยนเกียร์สี่ตัวขับรถหนึ่งฟันยี่สิบสามนะครับ อืม ไปกินฝาสูบเราก็ให้เรียบร้อยครับอืม แล้วก็เนี่ยครับช่วงล่างผมก็ต้องปรับเซตให้ครับเปลี่ยนลูกยางกันกระชากให้ด้วยแบบนี้ แล้วก็ไล่สเตอร์ครับ อันนี้รถขี่ใช้งานนะครับผมไล่ให้เป็นยี่สิบแปด สิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับพร้อมโซ่เนี่ยอันนี้เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับอ่ะสำหรับลูกค้าที่มาทำที่ร้านแล้วท่ออ่ะลูกค้าบอกว่าอยากได้ตัวแข่งนะอืม แต่เอามาใส่ดันโลเนี่ยครับ สามสอง เอ้ยโทษทีครับยี่สิบแปด สามสองแล้วก็ออกสามแปดนะครับเป็นท่อแบบ ทรงย่นนะครับทรงย่นอืม เนี่ยครับมีมีแบ็คแบบมีแบ็คไอเสียแบบต้นแรงครับบอกเลยตัวนี้ แล้วก็ เนี่ยไปกินจานไฟไปกินขาคัดคือเราให้ครบแบบนี้เลยครับชุดคิดนี้ จบที่ แปดพันห้าร้อย ครับประกอบให้ฟรีไม่รวมค่า remap นะครับค่า remap ก็ อยู่ที่ว่างานเน้นไหมครับอยู่ที่อ่าสองร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับอ่าคุยกันได้ครับลดได้ อ่าคนไหนสนใจก็ อ่า อยากเข้ามาทำที่ร้านก็ สามารถแชร์คลิปอ่า TikTok หรือว่า YouTube ได้ครับ ช่องทางการติดต่อก็ ไม่ยากครับอ่าพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งครับหรือว่ากดใต้ลิงก์ TikTok ก็ได้ครับอ่า ก็คือมันจะมีลิงก์แล้วก็จิ้มครับ จิ้มจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของ Facebook ครับมันติดต่อง่าย Facebook อืม ก็คือรูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok อะครับอืมคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ถ้าสับก็สับได้ครับสับก็คือราคานี้เลยครับ อ่าแล้วก็ถ้ามาทำที่ร้านก็ราคานี้เหมือนกันก็คือประกอบให้ฟรีครับเป็นเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับโหโคตรคุ้มบอกเลยห้าสาม ห้าสามล่างเปิดกล่องเปิดนะครับอ่าโอเคครับรู้เรื่อง